Hello สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอีกหนึ่งเทศกาลประจำช่องที่เราเองก็รอมากๆ แล้วคนดูคนเขียนก็รอมากๆเหมือนกันก็คือ เปิด planner เล่มใหม่ปี 2025 ค่ะ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ หรือว่าอยากเปิดดู template ข้างในว่ามีหน้าอะไรให้เขียนบ้าง คลิปนี้รวมไว้ให้เลยค่ะ เราอ่ะจะมีตัววัดหลายอย่างที่จะใช้วัดว่าเวลาผ่านไปเร็วแค่ไหนนะคะ ซึ่ง planner ก็เป็นหนึ่งในตัววัดนั้น เพราะว่านี่เข้าสู่เล่มประจำร้านเล่มที่ 5 แล้วอะเพราะว่ารู้สึกว่าเพิ่งจะออกแบบปี 2024 ไปเอง จนตอนนี้ Digital Planner ของปี 2025 ก็มีให้ทุกคนพร้อมกดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเปิดคลิปมาก็ต้องขอบคุณทุกคนก่อนเลยนะคะ ที่อุดหนุน planner ทางร้านอย่างดีโดยเสมอมา คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าตอนนี้เล่มของที่ร้านเป็นเล่มที่เท่าไหร่ของนักเขียนช่องเราแล้ว แล้วก็เป็นปีที่ทำ planner นานที่สุดตั้งแต่ที่เคยทำมา เพราะว่าปกติมันมี100กว่าหน้า แต่ปีเนี้ยมันมี 508 หน้า เพราะว่าเราเพิ่ม Daily Planner มาให้จุกๆทั้งปีเลยค่ะ ปี 2025 จะต้องเป็นอีกปีที่เราเขียนกันเพลินแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าข้างในมีหน้า template อะไรบ้าง อย่างแรกที่ทุกคนเปิดมาเจอนะคะ ก็คือจะเปิดหน้า Index หรือว่าหน้าสารบัญแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจะรวมพวกปุ่มต่างๆ ที่สามารถจิ้มไปได้ง่าย ๆ แบบนี้ หลังจากนั้นถ้าเกิดเลื่อนลงมาอีกก็จะเจอเป็น Calendar กับ Breakdown ค่ะ รวมปฏิทินแล้วก็พื้นที่ให้วางแผนรายปีแบบคร่าวๆ ตามด้วย Monthly หน้าที่ทุกคนน่าจะเขียนกันบ่อยที่สุด แล้วก็แต่ละเดือน 12 เดือนเนี่ยจะมีธีมสีให้ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เวลาเราขึ้นเดือนใหม่เขียนเดือนใหม่จะได้รู้สึกว่ามัน fresh แล้วก็สดใสตลอดเวลา กดไปด้านหน้าตรงนี้ก็จะเจอเป็น weekly planner นะคะ แล้วก็มันจะมีตัวเลขอยู่กดเข้าไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็น daily planner เล่มนี้เนี่ยด้วยความที่เพิ่ม daily เข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้นก็เลยจะพยายามดีไซน์ให้มันกด hyperlink ไปไปมามาได้ง่ายขึ้นนะคะ มันก็จะลิงก์ไป monthly weekly daily ได้แบบง่ายๆเลย แล้วก็มากันที่ Project Planner ค่ะ เอาไว้วางแผนโปรเจกต์ มี hyperlink ตรงตัวเลขรายเดือนตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถจิ้มไปหา Daily ได้ด้วย ตามด้วย Tracker การติดตามพฤติกรรมนะคะ มีหลายอย่างให้เขียนเลยปีนี้ แล้วก็ Expense หน้าที่ทุกคนชอบก็คือการทำรายรับรายจ่าย แล้วก็มีเพิ่มในส่วนของ Saving Club การออมเงินมาให้ด้วย ตามด้วยหน้าใหม่ล่าสุดคือ Reflect ค่ะ เป็นหน้าที่เราจะมารีวิวตัวเองหลังจบเดือนกันว่าเดือนนี้เนี่ยเราเป็นยังไงบ้าง นอกจาก template ใหม่ๆ ก็ยังมีธีมสีใหม่ๆ ที่เล่นกับสีสดเข้ามาให้ทุกคนได้เขียนด้วยค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สดใสมากเลย และหน้าที่ทุกคนชอบคือ Mini Journal ค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ให้เขียนได้อย่างอิสระเลย และลงมาท้ายเล่มก็จะมี Paper Note แถมให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้า blank grid dot มีให้เขียนเยอะมากเลย แล้วก็เพิ่มหน้าได้เองด้วยนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างอีกทุกคนก็จะเจอกับ End of Year Reflection ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น reflect ที่เราจะทำกันหลังจากจบปี 2025 นั่นเอง ปิดท้ายด้วยปฏิทินของปี 2026 อีกนิดหน่อยเผื่อใครจะ plan อะไรต่อเนาะ เป็นปีที่ปรับ template ใหม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้เขียนง่ายมากขึ้น แล้วก็เอา feedback จากคนเขียนมาปรับปรุงในเล่มนี้ ถ้าเกิดใครอยากได้ไอเดียเพิ่มเติมในเรื่องของการเขียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆว่าแต่ละหน้าเนี่ยเขียนยังไง มีใช้สำหรับทำอะไร หรือว่า detail มันแบบเล่นอะไรได้บ้าง ปีนี้หน้าปกมีให้เลือกหลายสีเลย แล้วก็จะแบ่งออกเป็นสีเข้มกับสีอ่อน ดีไซน์หน้าปกปีนี้จะออกเป็นเนื้อผ้านิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้รองรับกับของตกแต่งที่เราจะได้ตกแต่งกัน ของตกแต่งปีนี้น่ารักมาก มีทั้งเป็นกรอบรูป แล้วก็มีลูกปัด มีโบ มีสันคาดหนังสือที่ทุกคนสามารถเอามา decorate หรือว่าตกแต่งหน้าปกให้เป็นสไตล์ที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าปก planner ของเรามันก็จะเป็นหน้าปกเล่มเดียว เฉพาะตัวเจ้าของเล่มไปเลย สามารถเอากระดุมมาตกแต่งหรือเอาแค่สายคาดมาตกแต่งก็ได้นะคะ ใครชอบมินิมอลหรือว่า colorful ดีไซน์ตรงนี้ได้เลย กับลูกเล่นโบตรงนี้คือน่ารักมากค่ะน่ารู้สึกว่าปีนี้มันจะมีความตกแต่งแนว bullet journal มากขึ้น เหมือนที่เราติดสติกเกอร์ติดรูปภาพด้วยมือของเราเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ฟีเจอร์ใน Good Note เขาแบบอัปเดตให้มากขึ้น เราสามารถจัดเรียงลำดับรูปภาพให้อยู่หน้าอยู่หลังได้ อย่างอันนี้ถ้าเกิดเราจะใส่รูปภาพหรือว่าใส่กรอบ เราก็เอาไปอยู่ข้างหลังสุด ให้เหมือนกับสายรัดหนังสือมันกำลังคาดอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ ปกของแต่ละคนก็จะออกมาหลากหลายรูปแบบมาก ถ้าเกิดใครตกแต่งแล้วก็อย่าลืมแท็กมาหาที่ร้านนะคะ ส่วนหน้าสารบัญค่ะ มีพื้นที่ให้ใส่รูปตรงนี้เล็กน้อย เราจะใส่เป็นรูปเราเองก็ได้ หรือว่ารูปคนที่เราชอบ อะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะ แล้วก็แนะนำเรื่องการใช้ Hyperlink เล็กน้อยค่ะ ปกติเราจะใช้ปากกาเขียนแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะกด Hyperlink เพื่อกระโดดไปหน้านู้นหน้านี้นะคะ เราต้องไปกด Unpin ด้านบนออกก่อน เพื่อที่เราจะได้จิ้มไปหา Hyperlink ติดเนาะ ส่วน Breakdown กับ Calendar ตรงนี้นะคะ คือรวมทั้งปฏิทินแล้วก็พื้นที่ข้างล่างให้จดได้แบบนี้เลย ตัว Breakdown เนี่ยก็จะเป็น 12 เดือนก้อนใหญ่ๆที่เราจะมาดูกันว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง มันจะเห็นภาพเป็นก้อนใหญ่ที่สุดในปีนี้เลยค่ะ เผื่อใครแบบเล็งว่าอ่ะเดือนนี้เราจะไปเที่ยวนะ เดือนต่อไปเราจะออกสินค้าใหม่ เรา plan เป็นก้อนใหญ่ๆทิ้งไว้ได้เลย หน้านี้เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมของทั้ง 12 เดือนใน 1 ปีได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วพอเห็นตรงนี้ชัดปุ๊บ เราก็ค่อยเลื่อนลงไปข้างล่างเพื่อเขียน monthly กันต่อ Monthly น่าจะเป็นหน้าที่หลายๆคนเขียนกันบ่อยที่สุด เพราะว่าก็เอาไว้ลงกิจกรรม เอาไว้เขียนนัดหมาย เขียนส่งงานอะไรต่างๆ แต่ก็จะมีหลายคนถามเสมอนะคะ ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มีแบบงานต้องส่งหรืออะไรต้องเขียนขนาดนั้นน่ะ มันจะเขียนอะไรในหน้า monthly ดี อันนี้เราก็แนะนำว่าเขียนอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองอยากเขียนเลยค่ะ บางทีก็เขียนว่า เอ้ย วันนี้มีเวลาว่างอย่าลืมอ่านหนังสือที่ซื้อมานะ หรือว่าวันนี้รู้สึกแบบจิตใจห่อเหี่ยวมากเลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็มาเขียน ระบุไว้ก็ได้ว่าวันนี้ทำไมเราถึงจิตใจห่อเหี่ยว คือมันสามารถเป็นได้ทุกอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องเขียนเฉพาะเรื่องงานก็ได้ เอาเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องความรู้สึกอย่างนี้ก็ได้ หน้า Monthly ก็จะเป็นคร่าวๆของ 30 วันเนาะ ทีนี้เราจะมาเจาะเป็น 7 วันรายสัปดาห์ให้ละเอียดขึ้นค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้า Weekly Planner 7 วันแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นว่าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เราต้องทำอะไรบ้าง หรือบางคนอาจจะแบบนัดประชุมทุกวันเสาร์อาทิตย์ อย่างเงี้ยเราก็เขียนประชุมทิ้งไว้ก็ได้ว่าเราจะมีประชุมวันเสาร์อาทิตย์นะ หรือว่าวันจันทร์เป็นวันที่ต้องทำอะไรเป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมนั้นๆเสร็จแล้วนะก็จะชอบไปขีดฆ่าเขานะคะ ตอนที่ขีดฆ่านี่แหละเป็นอะไรที่ฟินที่สุดแล้ว เพราะรู้สึกว่าเราทำสิ่งสิ่งนั้น หรือว่าทำสิ่งที่เราเขียนสำเร็จแล้ว ในบางครั้งที่เราทำอะไรไม่เสร็จ หรือว่าผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยนะคะ ก็ไม่ต้องรู้สึกผิดนะทุกคนนะก็จะเอามาใส่ไว้ท้ายกล่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ในอาทิตย์ต่อไปเราค่อยมาดูว่าเราจะจับก้อนเนี้ยเอาไปทำในวันที่เท่าไหร่ดี พอทุกคนกดไปที่ตัวเลขด้านหน้าก็จะเข้าสู่หน้า Daily ใช่ไหมคะ หน้า Daily ก็จะเป็นการลดจาก 7 วันอาทิตย์หนึ่งอะมาเหลือ 1 วัน ที่มันจะเป็นที่ละเอียดที่สุด ใน 1 วันอันนี้ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกว่าต้องเขียนอะไรนะคะ ก็คือเขียนกิจวัตรประจำวันได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงก่อนนอนเลย อย่างนัทเป็นคนที่ชีวิตขับเคลื่อนด้วยการเขียน แล้วก็วันวันหนึ่งมันต้องมีอะไรทำเยอะมาก ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน เราก็เขียนได้เลยค่ะว่าตอนเช้าเนี่ยประมาณ 8 โมงถึง 10 โมงเราจะทำเรื่องอะไร เราจะทำเกี่ยวกับสะสางเรื่องส่วนตัวของตัวเองก็ได้ ไปซักผ้าไปล้างจาน ไปเก็บบ้าน ไปเตรียมของอะไรต่างๆ แล้วพอช่วงบ่ายเริ่มเข้าทำงาน เราก็เขียนต่อเลยว่าเราจะต้องทำงานอะไรบ้าง ส่วนด้านขวาตรงนี้ก็จะมีความสนุกสนานขึ้นในหน้า Daily นะคะ เผื่อใครอยากจะมา tracking อารมณ์ของตัวเอง ระดับความ Productive หรือว่าแบบมา track น้ำก็ได้ อย่างเราเป็นคนดื่มน้ำน้อยมาก ถ้าเกิดมีหน้า tracking อันนี้ติดไว้ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ต้องมีสีน้ำตาลเพราะว่านักกินกาแฟ <laughs> นะคะ แล้วก็มองออกไหมว่านี่คือไข่เจียว เราสามารถบันทึกมื้ออาหารแล้วก็เขียนสิ่งที่เราขอบคุณเล็กๆประจำวันลงไปได้ค่ะ และใน Daily เนี่ยก็จะมี Free Space ที่เป็นโน้ตตรงนี้ด้วย ใครจะแบบเขียนสิ่งที่ต้องซื้อสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมได้เลย เราไม่จำเป็นต้องเขียนให้ครบทุกกล่องก็ได้นะคะ เขียนเฉพาะอันที่เราได้ใช้งานจริงๆได้เลย ต่อมาเป็นหน้าโปรเจกต์ค่ะ หน้าโปรเจกต์เนี่ยจะมีความคล้ายกับ Monthly แต่ว่าหน้านี้เนี่ยจะเอาไว้เขียนอะไรก็ตามที่เราไม่อยากจะเอาไปลงใน Monthly อันใหญ่อะอย่างเช่นแบบถ้าเกิดเราอยากจะวางแผนว่าเดือนนี้เราจะออกกำลังกายอะไรบ้าง แล้วเราอยากจะแปะเป็นหน้า thumbnail ของปก YouTube ว่าเดี๋ยวเราจะออกคลิปนี้วันนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ เราเอามาใส่ในหน้าโปรเจกต์แบบนี้ก็ได้ plan ไปเที่ยว plan มื้ออาหาร plan การทำคอนเทนต์ของสาวนักทำคอนเทนต์ได้หมดเลย แล้วเราก็ค่อยมา list ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 ต่อมามาที่ tracker ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น habit tracker เป็นแนวติดตามพฤติกรรม แล้วก็ปีนี้เนี่ยเพิ่มเรื่องของการนอนแล้วก็อารมณ์ไว้ด้วย อย่างเช่นนัดอยาก track เรื่องออกกำลังกาย หรือว่าอยากอ่านหนังสือก่อนนอน อยากนอนให้ครบ 8 ชั่วโมง หรือว่าบางทีก็คือ track ว่าเดือนนี้คุณออกจากบ้านบ่อยแค่ไหนนะคะ เราก็เขียนไว้ แล้วพอจบวันวันนั้นอะเราก็ค่อยมานั่งติ๊กว่าอะวันนี้เราได้ออกกำลังกายไหม วันนี้เราได้อ่านหนังสือหรือเปล่า วันนี้เราได้นอนครบ 8 ชั่วโมงหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดทำไม่ทันก็ไม่ต้องติ๊กเนาะ ส่วน Sleep and Mood Tracker อันนี้ก็คือมันจะมีกำกับเวลาด้านซ้าย แล้วก็มีวันที่ที่เป็นแนวนอนใช่ไหมคะ เรามานั่ง track เก็บไว้ได้เลยว่าอะวันนี้นะเรานอนตั้งแต่4ทุ่มจนถึง 10 โมงเลย หรือว่าอาจจะนอนเที่ยงคืนจนถึงตื่นอีกที6โมงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ track ได้ หรือบางวันนอนน้อยมากๆ ตัวกราฟอันนี้ก็คือจะสั้นลงมากๆ เพราะฉะนั้นทั้งเดือนอะเราจะได้มาดูว่าไอ้เส้นสั้นๆ แบบเนี้ยเรามีบ่อยแค่ไหน มันจะน่ากลัวมากนะ แปลว่าเราพักผ่อนน้อยเกินไปเนาะ ส่วน Mood Tracker ด้านล่างก็เอาไว้ track อารมณ์ตัวเองเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าเดือนนี้มีความอารมณ์สวิงอยู่นะคะเนี่ย ส่วนด้านล่างมีอะไรที่เราอยากทำให้ตัวเองเป็น self love self care ที่เราชอบก็มาเก็บบันทึกตรงนี้ไว้ได้ ส่วนหน้า expense หรือว่าหน้ารายรับรายจ่ายนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นหน้ารายรับรายจ่ายแบบ basic เลย เรามาเขียนกันว่าเราได้รายรับเท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ บันทึกเป็นก้อนใหญ่ ๆ ก็ได้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้ก็คือเป็นตัว tracking ว่าเราใช้จ่ายกับอะไรบ้าง ตัวไอคอนข้างหน้าให้ทุกคนกำหนดได้ตามที่ตัวเองเข้าใจเลย ว่าแบบอยากกำหนดเป็นอะไรเนาะ เป็นของหวาน เป็นการทำกับข้าวในบ้าน เป็นการกินข้าวนอกบ้าน คือได้หมดเลยค่ะ พอจบวันเราก็ค่อยมาติ๊กว่าเราใช้จ่ายกับเรื่องไหนบ้างตามไอคอนที่เรากำหนดไว้ในใจ อันนี้ก็คือจะเห็นว่าในรูปหนังสือนัดใช้จ่ายกับ MEB ออนไลน์เยอะมากนะคะ แล้วก็กาแฟจ่ายเยอะมากเหมือนกัน ส่วนด้านล่างตรงนี้คือ saving cup ค่ะ มันจะเป็นอารมณ์คล้ายกับกระปุกออมสินที่ทุกคนมีแบบ budget หรือว่าการเงินจากรายได้ตรงไหนมา เราก็เอามา save มาเก็บตรงนี้ไว้เป็นเงินออมรายเดือน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเดือนหน้าเราออมได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถสรุปมาเป็น total ทั้งหมดได้ ต่อกันด้วยหน้า Reflect ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าใหม่เหมือนกัน Planner เนี่ยเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ในเวลาสั้นๆ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก เพราะฉะนั้นหน้า Reflect เนี่ยก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งที่พอจบเดือนเดือนนั้น เราจะมานั่งรีวิว มานั่งเขียนกับตัวเองว่าเดือนนี้เราเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่อยากเลิกทำหรือว่ามีอะไรที่เราชมตัวเองได้เลย เรารู้สึกภูมิใจกับเรื่องนี้มาก ก็มาเขียนเก็บไว้นะคะ แล้วพอครบ 12 เดือนเรากลับมานั่งอ่านมันน่าจะฟินมากเลย แล้วก็ mini journal วันนี้อันนี้เขียนได้ตามอิสระเลยค่ะ ใครจะเอารูปมาแปะ หรือว่าบันทึกการไปเที่ยว บันทึกความรู้สึก บันทึกงาน เขียนได้เลย ส่วน end of year reflection อันนี้นั้นยังไม่ได้เขียนนะคะ แต่ก็คือเหมือนเป็นการตอบคำถามหลาย ๆคำถามที่หน้านี้ถามเรา บทเรียนที่ได้รับจากปีนี้เป็นยังไงบ้าง สิ่งที่ชอบที่สุด สิ่งที่ท้าทายที่สุดในปีนี้คืออะไร การเขียนก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แต่ว่าไม่มีอะไรตายตัวเลยนะ ทุกคนสามารถเขียนได้ตามใจเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เราก้าวออกจาก comfort zone ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นปีที่ใช้สีเข้มเยอะมากๆ ตอนแรกก็ไม่กล้าใช้สีเข้มเยอะ จนสุดท้ายแบบลองเขียนไปเขียนมารู้สึกว่าโอ้การใช้สีเข้มมันก็สนุกดี ก็เลยกลายเป็นเล่มนี้เนี่ยมีหน้าสีสดๆ สีเข้มๆ เยอะขึ้นมากๆ หวังว่านักเขียนทุกคนจะชอบนะคะ มันก็ได้แบบเปลี่ยน mood ไปเหมือนกัน รู้สึกว่าความชอบสีเข้มของเรา มันเริ่มจะซึมเข้ามาในชีวิตมากขึ้น ตอนแรกก็ซึมเข้าบ้าน จนตอนนี้ก็คือเริ่มซึมเข้า planner ด้วยนะคะ จะมีแบบบางคนรู้สึกว่า เอ๊ะ เราเป็นคนที่ชีวิตเป็น routine ไม่ได้มีอะไรให้เขียนเยอะมากขนาดนั้น แล้วก็พอมองเห็นตัวเลขแบบ 500 กว่าหน้า แล้วรู้สึกว่าเขียนไม่ครบอะมันรู้สึกเป็นคนเขียนไม่เก่งนะคะ นี่จะบอกว่ามันไม่จริงเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนเขียนน้อยแล้วจะไม่เหมาะกับการเขียน การที่เราจะเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งลงไปในเล่ม planner แล้วมันจะเกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเกิดชิ้นงาน หรือว่าไม่เกิดชิ้นงาน แต่ว่าเกิดประโยชน์ทางใจ ไม่ทางใดทางหนึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อเจ้าของเล่มนะคะ อันนั้นก็ถือว่า planner ได้ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดให้กับเจ้าของเล่มแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะเขียนไม่ครบ หรือว่าเขียนได้ไม่เต็มไม่แน่นไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะฉะนั้น planner เล่มนี้เนี่ยก็จะเป็น planner ที่เหมาะกับทั้งมือใหม่หัดเขียนนะคะ เพราะว่าดีไซน์แต่ละ template เนี่ยดีไซน์ให้ใช้ง่าย hyperlink จิ้มไปจิ้มมาเปลี่ยนหน้าง่ายเหมือนกัน ไม่ซับซ้อนเลย แล้วก็เอาใจคนที่ชอบเขียน planner อยู่แล้วด้วย หน้ามีเพิ่มมาใหม่เป็น Daily Plan จุกๆ แล้วแต่ละ template ก็จะมี detail เล็กๆ ให้เขียนเพิ่มเติมสนุกๆด้วยค่ะ Planner อันนี้นะคะเป็นนามสกุลไฟล์ PDF สามารถใช้ได้กับแอปจดโน้ตทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย แนะนำว่าเป็นแอปจดโน้ตที่จะต้องสามารถ Import ไฟล์ PDF ได้ สามารถใช้ฟีเจอร์ Hyperlink กดข้ามหน้าไปมาได้ แล้วก็สามารถ Import Photo Sticker เข้ามาใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดแอปจดโน้ตนั้นมีฟีเจอร์แบบนี้ก็คือสามารถใช้ Planner เล่มนี้ได้เหมือนกัน ตอนนี้ planner ของทางร้านนะคะ มีขายอยู่ที่เว็บไซต์ fahfahworld.com เหมือนเดิมเลย มีโปรเปิดตัว แล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะที่อุดหนุน planner ทางร้านอย่างดีเสมอมา เพราะฉะนั้นตอนนี้มีโปรลดราคาอยู่จนถึงวันสุดท้ายของปีนี้ 31 ธันวาคมเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังเล็ง planner เล่มนี้อยู่ รีบกดภายในสิ้นปีนี้นะคะ เพราะว่าจะได้โปรราคาที่ดีมาก แล้วก็ในร้านเนี่ยจะมีพวกฟอนต์ที่เราใช้หรือว่าสติกเกอร์น่ารักน่ารักก็สามารถไปช้อปปิ้งเพิ่มเติมได้เหมือนกันเนาะเราชอบของตกแต่งปกปีนี้มากเลยอะแล้วก็แบบลูกค้าแท็กเข้ามาในร้านใช่ไหมแต่ละคนครีเอทีฟมากในการตกแต่งปกนะคะ แบบดูแล้วมันเพลิดเพลินมากนะก็รีกดหัวใจตุ๊ดๆ <laughs> คือแบบดูเพลินมาก ถ้าเกิดใครได้ลงมือเขียนแล้ว หรือว่าตกแต่งหน้าปกก็ได้ค่ะ อย่าลืมแท็กร้านแท็กมาให้นัดดูนะ เพราะว่าเราชอบมากเราจะเก็บไว้นะคะนี่แหละค่ะต้องขอบคุณคนดูแล้วก็ผู้เขียนที่น่ารักอีกครั้งนะคะ อุดหนุน planner ประจำปีของทางร้านเสมอมา แล้วก็คอย feedback ติชมอะไรกัน มาตลอดจนพัฒนาได้เป็นเล่มที่ 5นัทก็จะใช้เล่มนี้เขียนไปยาวๆทั้งปีหน้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปีหน้าเรามา plan กิจกรรม plan สิ่งที่อยากทำ plan เป้าหมาย plan สุขภาพ plan อะไรก็ได้ไปด้วยกันอีกปีหนึ่งนะคะ ทุกคนเขียนให้สนุกนะคะบ๊ายบายค่ะ